The Moment Podcast MOMENT ดีๆ มีได้ทุกวัน
แล้วทีนี้ตอนที่พี่แต่งเพลงเนี่ยอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงของพี่ออดี้
แรงบันดาลใจมันน่าจะมาจากสิ่งรอบตัวที่เราแบบที่เราเห็น อะไรเงี้ยเรารู้สึกกับสิ่งใดมันก็เหมือนกับยกตัวอย่างอย่างเพลงรอจนกว่า
ครับ ครับ
ทำไมถึงแต่งเพลงรอจนกว่าก็ผมฟังเพลงปาฏิหาริย์
อืม ครับ
ของพี่กบทรงสิทธิ์
อ๋อ
น่าจะเจอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร
เออเออ ครับ
อุตส่าห์ฟังทั้งเพลงเลย แล้วก็สุดท้ายมาบอกว่าปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
<laughs>
ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยพี่ปาฏิหาริย์มีจริง
เออมี
ถ้าพี่แบบไปแอบรักคนที่มีเจ้าของแล้วเนี่ยน่าจะเจอพี่มาช้าไปเนี่ยพี่รอดิวันหนึ่งเขาอาจจะเลิกกันก็ได้
เออ เออ
ถ้าวันหนึ่งเขาเลิกกันพี่ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่อาจจะเป็น 0.0001% ก็ตาม
ถูกต้อง เออ
มันก็เป็นมุมมองผม
ครับ ครับ
นั่นผมก็เลยเขียนเพลงรอจนกว่า
อ๋อโอเค
เพราะว่ามันมีโจทย์ว่าผมจะแต่งแก้เพลงปาฏิหาริย์
อ๋อโอเคแล้วอย่างเพลงสุดที่รักอะครับพี่
อะไรอย่างเงี้ย หรือ เพลงสุดที่รักเขียนบนทางด่วนครับรถติดบนทางด่วนแล้วก็ติดจนแบบฟุ้งซ่านว่าแบบมันไม่มีอะไรทำอ่ะก็เลยนั่งมองไปเรื่อยนั่งมองไป
อ่า อ่า
ก็คิดว่าทำไมพานอ่ะเหมือนพานว่าทำไมต้องเสียเงินก็แล้วก็เหลือบมองไปอีกเลนหนึ่ง
เออ เออ
เลนที่เขาตรงไปต่อไม่ได้ลงอ่ะ
ครับ
เราก็เห็นว่ามันก็ไปฉลุยเลยเว้ย
อืม
อ๋อคนเราอ่ะมันยอมเสียเงินขึ้นทางด่วนเพื่อซื้อเวลา
ครับ
ซื้อเวลาทำไมได้กลับบ้านเร็วขึ้น
ครับ
ได้อยู่กับคนรักนานขึ้น
อ่าฮะ
สมมติบ้านไปหาแฟนบ้านไกลเวลาน้อยอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ทางด่วนก็ช่วยได้
อ่า
ในทางกลับกันคิดไปคิดมาคิดกลับไปกลับมาแล้วถ้าในทางกลับกันเราอยู่บ้านแล้วแฟนเราไม่กลับบ้านนาทีเนี่ย
อืม
แฟนไม่ขึ้นทางด่วน <laughs> แบบรถติดกลับบ้านดึกเงี้ยจะรู้สึกยังไง
เออ เออ
ก็เลยอยู่ดีๆก็ฮัมขึ้นมาแล้วก็หยิบกระดาษคือผมจะมีกระดาษปากกาติดรถติดนู่นนะเพราะ
ติดตัวอ่าอืม
ความคิดมันไหลตลอด
ครับ
นะครับผมก็เลยเขียนเลยท่อนแรกเลยที่เขียนคือสุดที่รักของฉันคืนนี้เธออยู่ไหนสุดที่รักของฉันไม่รู้ไปกับใครอะไรเนี่ย
ก็คือออกมาแบบ
ท่อนฮุกเลยท่อนฮุกมาก่อน
อ่า อ่า
แล้วก็รถก็ไหลไปผมก็ไปทำธุระไปพอกลับบ้านตอนประมาณ
อ๋อโอเค
5 ทุ่ม
เออ เออ
กลับบ้าน 5 ทุ่มก็ไม่ได้อะไรก็อาบน้ำอะไรแล้วก็หยิบ ของออกจากกระเป๋ากางเกงเตรียมซักกางเกงก็มาเจอเนื้อเพลงที่เขียนไว้ในรถ
ครับ อ่า
เฮ้ยเราแต่งเพลงในรถไว้ตอนบ่ายนี้นี่หว่า
อ่า
ก็อาบน้ำเสร็จก็หยิบกีตาร์มานั่งแต่งต่อ
แต่งต่อเลย อ่า
ก็แต่งอะไรดีวะ
ครับ
ก็คือเล่นฮัมคอร์ดมั่วๆไปเรื่อยแล้วก็ฮัมขึ้นมาเมื่อมองฟ้าไม่มีแสงดาวเปรียบเสมือนเมื่อฉันไม่มีเธอเอ้ยโอเคก็เขียน
อืม คิดได้ยังไงเอาจริงๆเออ
อะไรเงี้ย จนกระทั่งมาท่อนอีก15 นาทีเที่ยงคืนก็ยังไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนเนี่ยผมก็เหลือบไปมองนาฬิกาเว้ยแล้วแบบนั่ง 5:45 5:45 เราก็คิดว่าแบบ 5:45
อ๋อเที่ยงคืนพอดี เออ เออ
เขียนไปก่อนแล้วกันยังคิดคำไม่ออกอีก15นาทีเที่ยงคืน
<laughs> เออเออเออ
ก็ยังไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนมันพยายามจะสื่อสารว่า
เออ
เฮ้ย15นาทีสุดท้ายของวันแล้วนะเว้ย
ครับ
เกินเที่ยงคืนนี่คือวันใหม่แล้วนะมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเธอไม่กลับบ้านวันหนึ่งอ่ะก็เลยพยายามจะนำเสนอว่า15นาทีสุดท้ายของวันเนี่ยมันลุ้นกันว่าเธอจะกลับมาไหม
อืมอืม ครับ
ก็เลยแต่งท่อนนี้แล้วกลายเป็นว่าวลีเนี้ยเป็นวลีที่ติดปากติดหูคน
อ่าเออเออใช่ใช่
มากกว่าชื่อเพลงสุดที่รักอีก บางคนแบบขอเพลงอีก15นาทีเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ผมเชื่อว่ามันเป็น moment ที่พี่แบบใช้สิ่งที่อยู่รอบตัวของพี่
ใช่ครับ
ในการที่จะเป็นแรงบันดาลใจที่จะเขียนเนื้อเพลงสักท่อนหนึ่งออกมา
ภาษาไทยผมไม่เก่งผมเรียนเมืองไทยถึงแค่ป
อ๋อครับ
.5 ป .6 ผมไปเรียนต่างประเทศแหละจนกระทั่งจบมหาลัยผมจะไม่เก่งภาษาไทยมากแบบว่าคำยากๆอะไรเงี้ยฉะนั้นเราก็จะใช้ภาษาพูดการเขียนเพลงไทยมันเป็นเหมือนกับสิ่งที่เด็กไทยคนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศ
อ๋อ ครับ อ๋อโอเค
บางทีแม่งแบบเพื่อนน้อยอ่ะมันไม่รู้จะไปคุยกับใครเราคนไทยภาษาอังกฤษยังไม่เก่งมากตอนนั้นก็หัดแต่งเพลง
ครับ อืมอืม อ๋อ
การแต่งเพลงมันก็เริ่มมาจากการที่แบบอยู่คนเดียวไม่ค่อยมีเพื่อนก็เขียนระบายความรู้สึกแต่มีทำนองมีท่วงทำนองอยู่ในนั้นด้วยมันก็เลยกลายเป็นการหัดแต่งเพลงผมแต่งเพลงตั้งแต่ป
อืม ที่
.6 อ่ะ แต่ว่าใช้ไม่ได้เลยนะเป็นแต่งเพลงแบบลงท้ายด้วยใจทุกประโยคอ่ะนึกออกว่าอะไรยังแบบหัดอยู่อ่ะนึกออกว่าลงท้ายสระไอตลอดอะไรเงี้ยยังไม่ได้แบบกล้าไปคำอื่นๆอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า เออ ครับ ครับครับ
ครับผมก็แต่งไปเรื่อยๆแต่เพลงที่รู้สึกว่าเขียนเสร็จแล้วแบบเฮ้ยมันใช้ได้นะ
เออ อืม
มันเริ่มแบบกล้าที่จะเอาไปให้แบบผู้ใหญ่ฟังกล้าไปเสนอค่ายเพลงก็คือเพลงคำขอร้อง
เออ อ๋อครับ
คำขอร้องเนี่ยเป็นเพลงแรกที่แต่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเริ่มเข้าขั้นแล้ว
อ่าโอเค
แบบตัวเองพูดเองนะ
อ่าอ่า
คิดเอง
อ่า
ตอนนั้นอายุ 19เขียนเพลงคำขอร้องเขียนมั่วๆโดยที่แบบกีตาร์ก็เล่นไม่เก่ง
ครับ อืม อืม
เล่นมั่วๆแบบคอร์ดก็แบบคิดมามั่วๆเนี่ยเพลงนี้ครับไม่รู้จะจำได้ป่ะเดี๋ยวเล่นให้ฟัง
เออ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  ไหนลองดูฮะ
ครับเพลงคำขอร้องครับเพลงนี้อยู่ในอัลบั้มเกินเหตุเป็นเพลงพิเศษที่ผมเพิ่มเข้าไปตอนฉลองครบล้านตลับนะฮะตอนฉลองล้านตลับอยู่ในอัลบั้มเกินเหตุ
ครับผม เดี๋ยวเราลองมาฟังกันนะครับ
นะครับ เมื่อเธอจะจากฉันไป ฉันคง ไม่มีทางห้ามเธอไม่ว่าอย่างไร เธอคงต้องไป ไม่ว่าเธอนั้นสำคัญเพียงไร ก่อนเธอจะจากฉันไป ฉันคง ต้องอดทนฝืนยิ้มให้เธออีกครั้ง ก่อนจากฉันไป อยากจะขอร้องเธอสักครั้ง ขอให้เดินจากไปช้าๆตราบที่เวลายังพอมีอยู่ อยากจะเฝ้ามองดูภาพเธอจนนาทีสุดท้าย ขอให้เดินจากไปด้วยดี อยากให้เธอโชคดีมีสุข อยากให้ทุกวันที่ดี มีเธอที่งดงาม อยากให้ทุกทุกวันที่ดี มีเธอที่งดงาม ประมาณนี้ครับผม
<laughs>
ร้องครึ่งเพลงนะฮะ
สุดยอด
เคยฟังไหมคุณไหมคุณไหม
โอ้โหพี่ผมชอบมากเพลงนี้
นะเพลงนี้เป็น Love Song of the Year ของ Green Wave ด้วยครับผมดีใจ
ครับ <laughs> เพราะมากอันนี้คือเพลงที่พี่เพลง
เพลง แรกเพลงที่แต่งตอนอายุ 19 เพลงคำขอร้องเป็นเพลงที่อายุเยอะสุด
อ๋อโอเค
หมายความว่าผมแต่งเพลงนี้ตอนที่ผมอายุน้อยสุดอายุ
ครับ
21 ผมเขียนเพลงไม่สำคัญ ซึ่งพอเขียนเพลงไม่สำคัญเสร็จผมรู้สึกว่าเฮ้ยอยากมีอัลบั้มอะ
อืม
รู้สึกว่าเราได้แต่งเพลงที่เราอยากนำเสนอให้โลกนี้ฟังละเราไม่อายที่จะให้โลกนี้ฟังละ
ครับทุกครั้งที่พี่เขียนเสร็จหนึ่งเพลงมันความมั่นใจของพี่มันก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
ใช่ครับผมเขียนเพลงแต่ละเพลงเสร็จคนแรกที่จะได้ฟังเพลงที่ออดี้เขียนเสร็จปุ๊บก็จะวิ่งไปหาคุณแม่
ๆครับ
แม่ครับ
<laughs> เออ
ผมแต่งเพลงได้ครับแม่
เออ
แม่ก็นั่งทำอะไรอยู่ก็ตามก็แบบเขาก็ไม่ได้อะไรผมก็แม่ฟังหน่อยนะแม่ฟังหน่อย
ครับ
ร้องมาเดี๋ยวแม่ฟัง
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่สำคัญสุดที่รักเรื่องโกหกอดทนกว่านี้รอจนกว่าทุกเพลงเลยคุณแม่เป็นคนฟังคนแรกในโลก
เออ อันนี้ อ่าใช่อันนี้เลย
แล้วคุณแม่ก็จะแบบเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยเพราะได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
มีเพลงไหนที่คุณแม่ฟังแล้วรู้สึกชอบที่สุดตอนที่เล่นให้ฟัง
ผมว่าสุดที่รักก็เป็นเพลงหนึ่งที่แม่บอกดังแน่เลยเพลงนี้อะไรอย่างนั้นนะอะไรประมาณว่าแบบเฮ้ยเพลงนี้ติดหูง่ายอะไรอย่างเงี้ย
เออ แม่ confirm เอ อเออจริงๆแล้วผมรู้มาว่าพี่ออดี้ก็มีอีกเพลงหนึ่งที่มันเป็นเพลงเหมือนเพลงประจำตัวผมไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะฮะชื่อเพลงว่าทุกอย่าง
อ๋อเพลงทุกอย่างเป็นเพลงที่ส่วนตัวมากๆเพลงทุกอย่างเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มอารมณ์ผู้ชายอัลบั้มเดียวกับสุดที่รักตายยาก
อันเนี้ย ทำไมมันถึงมีความหมายกับพี่ ครับ อ่าใช่
ฉันเกลียดสายตาพ่อเธอชีวิตมันลำบากอะไรเนี่ย
อ่าใช่ อ่าอ่า
อยู่ในอัลบั้มเดียวกันเพลงทุกอย่างเนี่ยเป็นเพลงสุดท้ายหน้า B หรือพูดง่ายๆว่าเป็นเพลงที่10ในอัลบั้มตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเป็นอัลบั้มสุดท้ายของออดี้ก็ได้หมายความว่าอัลบั้มอารมณ์ผู้ชายเนี่ยผมทำเต็มที่ละผมทำเต็มที่ทุกเพลงทุกโน้ต
ครับ ครับ อ๋อ อ่า ครับ
ทุกคำร้องทำนองผมทำมันเต็มที่และเป็นอัลบั้มที่ผมชอบที่สุดอัลบั้มหนึ่ง
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าหลังจากอัลบั้มเนี่ยผมจะคิดอะไรออกต่อไหมหรือว่าแบบ
<laughs>
ผมทำสิ่งที่ผมแบบเต็มที่
เหมือนกูเออเหมือนทำสุดแล้วอะใช่ไหม
ใช่หลังจากอัลบั้มแรกนะ
อ่าใช่
ก็มี1ปีต่อมามี The Show Must Go On แล้วก็มีอารมณ์ผู้ชายเนี่ย
อืม
Man in Motion อัลบั้มเนี่ยที่แบบ
ครับ
ที่มันคล้ายๆอัลบั้มแรกอีกครั้งที่แบบเราทำเต็มที่ถ้าเราจะทิ้งท้ายเพลงหนึ่งอ่ะเป็นเพลงสุดท้ายในอัลบั้มเนี่ย
อ่า ครับ
ผมก็อยากจะทิ้งท้ายเพลงที่มันแบบที่ผมรู้สึก
อ๋อ
แล้วก็เป็นเพลงที่ส่วนตัวก็คือเป็นเพลงที่บอกว่าถ้าวันหนึ่งฉันไม่อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเธอก็น่าจะเข้าใจอะไรมากขึ้นเหมือนกับว่าผมร้องให้ฟังดีกว่า
<laughs> โอเคจัดมาเลยฮะ
นะไม่เสียเวลาใช่ไหมครับ
จัดมาเลยฮะไม่เลยฮะ
นะฮะ เพลงนี้ไม่ใช่เพลงโปรโมท เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม ซ่อนๆอยู่ในอัลบั้มครับ ถ้าวันหนึ่ง ผมจะบอกอะไรคุณเป็นครั้งสุดท้าย ก็ให้เพลงนี้เป็นตัวแทนแล้วกันนะครับ อะไรที่ฉันทำให้เธอโกรธ ฉันเสียใจอะไรที่ฉันทำให้มันจบ อะไรที่ฉันทำให้ทุกอย่าง นั้นสายไป อะไรที่ฉันทำให้เราห่าง เธอคงไม่ยอมเข้าใจ ที่ฉันเป็นอยู่ เธอคงไม่ยอมเข้าใจ อะไรทั้งนั้น เธอคงไม่เคยคาดฝันสิ่งหนึ่งที่เธอต้องยอมรับมัน คือการที่ไม่มีฉัน ในทุกอย่าง ก็มันไม่มีอะไรแน่นอน ทุกอย่าง และมันไม่มีอะไรยั่งยืน ทุกอย่าง ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ที่เหลือเวลาไม่นานเท่าไร สักวันเมื่อฉันจากไป เธอจะเข้าใจ ทุกอย่าง เพราะว่า เราไม่สามารถอยู่กับ บางสิ่งตลอดไปได้หรอกครับ แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เรารักที่สุดก็ตาม ผมเขียนเพลงนี้วันที่10มกราคม 2542 คนแรกที่ได้ฟังเพลงนี้ คือคุณมาชาครับผม
อ๋อ <chuckles>
แล้วก็สุดท้ายคุณมาชาก็ ตอนบันทึกเสียงเพลงนี้
ครับ
คุณมาชาก็ให้เกียรติมาร้องประสานด้วย
อ๋อครับผม
นะครับในอัลบั้มนะฮะ
อืม
ใช้นามแฝงว่านางสาวขวัญใจ
สุดยอด
เพราะว่าตอนนั้นคุณมาชาอยู่ค่ายแกรมมี่แล้วก็
<chuckles>
ไม่สะดวกที่
ออกตัว
จะออกตัวนะครับนะฮะตอนนี้บอกกันได้แล้วช่างมันเถอะ
ออกตัว
อย่าฟ้องย้อนมานะครับ
<chuckles> เออ เออผมขอถามคำถามหนึ่งพี่คือ moment ที่ทำให้พี่มีความสุขที่สุดจากการทำงานเพลงเนี่ยฮะคืออะไรฮะ
น่าจะเป็นตอนบันทึกเสียงตอนที่เราบันทึกเสียงเนี่ยมันเหมือนกับเราได้ทำสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราร่าง
อ่าฮะ ครับ
แบบ
ครับ
ในกระดาษแผ่นหนึ่ง
เออเออ
เอามาทำให้มันเป็นชิ้นเป็นอันแล้วมันได้ใส่ความฝันมันได้ใส่ความรักความสนุกความชอบลงไปในเพลงที่เรากำลังทำอยู่ตอนนั้น
ครับ ครับเพลงแรกที่พี่ได้บันทึกเลยเพลงอะไร
เหตุผลครับเหตุผลคือเพลงแรกที่บันทึกเสียง
โอเค เออ ครับ
หลังจากที่สนุกกับการบันทึกเสียงเสร็จมันจะมาสนุกอีกครั้งหนึ่งตอนไปเล่นคอนเสิร์ต
อ๋อครับ
แล้วมีคนร้องตามเพลงเรา
ครับครับ
ทุกครั้งที่แบบเวลาไปร้องเพลงในคอนเสิร์ตแล้วมันจะมีบางเพลงที่คนร้องกันกระหึ่มเลยอะ
ครับก็คือลองตาม
จนเราแทบไม่ต้องร้องเลยบางทีน้ำตาไหลนะครับเล่นไปน้ำตาไหลไปแบบ
เออ เออ
มึงแย่งกูร้องหมดเลยกูไม่ได้ร้องเลย <laughs> ไม่ใช่ครับ <laughs> น้ำตาไหลครับซึ้งครับ
<laughs> เออ
คือคิดกับตัวเองนะขำๆไม่คิดว่าเพลงที่เราแต่งตอนนั่งซ่วมนี้จะมีคนร้องแบบทั้งบ้านทั้งเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ <laughs>
<laughs> อย่างเพลงไม่สำคัญเงี้ย
เออเออ
ผมก็แต่งตอนนั่งซ่วมอยู่ นะครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> โอ้โหทีนี้พี่พอยังจำ moment ครั้งแรกที่พี่ได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตตอนนั้นพี่รู้สึกยังไงในชีวิตเลย
ผมเล่นคอนเสิร์ตครั้งแรกยังไม่ได้วางแผงอัลบั้มเลยครับแต่ว่าเพลงติดชาร์ตอันดับหนึ่งแล้วก็ที่แรกที่ได้ไปเล่นก็คือเป็นสถาบันการศึกษาครับ
อ๋อโอเค
ชื่อสถาบันบพิตรพิมุขจักรวรรดิ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นรถตู้จากบริษัทไปกันทั้งวงแล้วก็พอเข้าไปในสถาบันเข้ารั้วไปจอดรถ
มี อ่า ครับ
ลงมาจากรถตู้ปุ๊บสิ่งที่ได้รับคือเสียงกรี๊ดดังสนั่นนั่นเป็นครั้งแรกที่แบบ โอ้โหแบบกรี๊ดดังจนผมปลิวอะฮะนึกออกไหมกรี๊ดแบบโอ้โหแบบ
อ่ะ <laughs> เออ
มีแต่คนเต็มตึกไปหมดเลยแบบ
เออ
4-5 ชั้นก็ยืนกันเต็มสนามเต็มอะไรแบบ
ครับ
เหมือนเขามารอเราอะ
อืมอืม
เหมือนเราแบบคือเราไม่เคยคิดว่าการที่ไปเล่นดนตรีในสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งเนี่ยแบบเขาจะรอเราขนาดนี้เลยเหรอแล้วแบบกว่าจะฝ่าฝูงชนเข้าไปหลังเวทีได้นี่มีครึ่งชั่วโมงอะ
ครับ อืม
ครูต้องจูงมือไปแบบ
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความประทับใจมากๆเลยแล้วก็มันเป็นการบ่งบอกว่าสิ่งที่เราทำ
ครับ
คนชอบ
อืมเป็นเครื่องพิสูจน์เลยเป็นตัวพิสูจน์เลย
มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราดังเราแบบเจ๋งว่ะเฮ้ยเราต้องแบบ
อืมอืมอืม
ยโสโอหังนะมันไม่มีสิ่งเหล่านั้นเลย
ครับ ครับ
มันมีแต่ความคิดที่ว่าขอบคุณมากเลยครับที่ชอบเพลงของผม
มัน อืม
แบบดีใจมากที่แบบ
อืม
ที่ทำเพลงโดยที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องการตลาดเลยแค่คิดว่าชอบ
เราชอบแบบเนี้ย
เราชอบแบบนี้แล้วคนส่วนใหญ่ในประเทศดันชอบอีกอะไรเงี้ยมันก็เป็นที่มาหลังจากนั้นก็เล่นคอนเสิร์ต
เราอยาก ซึ่ง
ต่อเนื่องกันประมาณ180คอนเสิร์ตในปีนั้นนะครับ
จากการที่เล่นคอนเสิร์ตของพี่มานับครั้งไม่ถ้วนแล้วเนี่ยนะฮะมีคอนเสิร์ตไหนที่พี่ประทับใจที่สุดไหม
ครับ คอนเสิร์ตที่ประทับใจที่สุดมันมีหลายครั้งมากๆมันมีแม้กระทั่งหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคอนเสิร์ตอย่างบางคอนเสิร์ตที่ผมเล่นในห้างเนี่ย
ครับ
ผู้คนก็จะมีหลากหลายวัย
อืม
เวลาเล่นในห้างสรรพสินค้าเงี้ย
ครับ
ก็จะมีคุณแม่จูงลูกมาผมเคยเห็นเด็ก4 ขวบร้องเพลงตาม ผมอะเด็ก4 ขวบร้องเพลงไม่ใช่เจ้าชายอย่างเงี้ย
เออเออ
แบบฮะ
เออ
แบบอะไรจะขนาดนั้นแล้วมีโอกาสได้ลงไปคุยกับคุณแม่ที่จูงลูกมาดูคอนเสิร์ตเขามาขอถ่ายรูปหลังจากเล่นคอนเสิร์ตเสร็จ
ครับ ครับ อืม
ผมก็ถามว่าทำไมคุณลูกตัวแค่นี้เอง4 ขวบร้องเพลงเราได้เขาบอกเขาฟังทุกวันแล้วเขาแบบ
อ่า
จูงมือแม่มาแบบอยากมาดู
อ่า เออเออเอออ๋อเป็นเขาเป็นคนขอให้แม่มาดู
อะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นบางทีเราก็จะมีงานที่เล่นในห้างบ้างบางทีเราก็จะมีงานที่เล่นในผับตอนกลางคืนเล่นในสนามกีฬาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับหลากหลายมันมีหลายๆครั้งที่ประทับใจ
อ๋อ ครับ ครับครับ ครับ อืม
บางทีก็มีการขอแต่งงานในคอนเสิร์ตผมก็มีแต่ก็มีการเตรียมกับผมก่อนนะแล้วก็จะเซอร์ไพรส์เจ้าสาวแบบอยากขอแต่งงานอะไรก็มีมันมีหลายๆเหตุการณ์ที่บางทีที่เราประทับใจมากๆแม้จะเศร้ามากก็ตามนะครับอย่างเช่นตอนผมออกอัลบั้มชุดแรกๆเนี่ยก็
อ๋อโอเคจะบอกว่าจะขอ โอเค ครับ ครับ
มีน้องแฟนเพลงคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งชอบเรามากๆเลย
ครับ
ตอนนั้นน้องเขาเรียนอยู่ธรรมศาสตร์ปีหนึ่ง
ครับ
คือน้องเขาชอบเพลงเรามากถึงขนาดแบบไม่ฟังเพลงคนอื่นเลยฟังแต่เพลงเราแล้วก็วันหนึ่งเขาไม่สบายแล้วเขาเสียชีวิต
อ๋อ
เพื่อนเขาก็มาเล่าให้ผมฟังว่าแบบ
อืม
ว่าน้องคนนี้เขาชอบเราขนาดไหนผมก็บอกว่าผมก็พอทราบเพราะว่าเขาเขียนจดหมายมาหาผมบ่อยสมัยนั้นยังเป็นต้องเป็นการเขียนจดหมายหาศิลปินที่เราชอบผมก็ได้รับความรู้สึกดีๆผ่านถ้อยคำทางจดหมายมาตลอดแล้วก็พอมาทราบว่าน้องเขาเสียชีวิตก็แบบก็หดหู่ก็
ครับ ครับ อ๋อเออใช่ใช่ ใช่สมัยนั้นต้องเขียนจดหมายอยู่ อืม
เศร้านะเพราะว่าเคยเจอกันด้วยครั้งสองครั้ง
อ๋อโอเค
แล้วก็ที่น่าแปลกใจคือเพื่อนเขาบอกว่ามีวันหนึ่งจะไปที่ห้องนอนของคนที่เสียชีวิตอะ
ก็คือน้องน้องน้องเด็กธรรมศาสตร์
ครับ เพลงออดี้เปิดเองครับผมมันอยู่ในเครื่องเล่นอยู่แล้ว
<laughs>
แล้วมันก็เปิดเองครับผม เปิดเองแล้วปิดไม่ได้ด้วยครับผมจนกว่าจะครบฟังครบแล้วมันถึงจะหยุดเองอะไรเงี้ย
ที่ เอาปิดไม่ได้ด้วย โอ้ my god
เขาก็มาเล่าให้ฟังผมก็แบบเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอก็ชวนขนลุกเหมือนกันแต่ก็ได้รู้สึกถึงความรักที่แม้กระทั่งเขาเป็นพลังงานไปแล้วอะ
อืม นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง ครับ
แม้กระทั่งเป็นวิญญาณไปแล้วแต่เขาก็ยังแบบผมรู้สึกว่าแบบขนาดเขาเสียชีวิตแล้วเขายังบ่งบอกว่าเขาแบบชอบ
อืม ชอบในบทเพลงของเราใช่
เพลงเรามากหรืออะไรเงี้ยผมประทับใจตรงนี้มาก
ครับ
ถ้าอย่างรุ่นเดียวกันอย่างเงี้ยผมยกให้เขาเลยนะขายฝีมือ
ครับ
ของผมขายหน้าตา
โอเคครับ โอเคครับเราก็จบกันเพียงเท่านี้นะฮะวันนี้
อนุญาตให้ถุยครับถุย
เออเออเดี๋ยวผมขอเล่น